โอ้ กลับมาแรงเหมือนเดิมอีกแล้ว สิบล้อมาแล้ว กลับมารอเหมือนเดิมอีกแล้ว กลับมาแรงอีกแล้ว กลับมาแรงอีกแล้ว ป๊อด โอ้ ได้ยางใหม่เว้ยวู้ อะไรนี่ อู้ อู้ได้น็อตใหม่เว้ย อู้น็อตสวยเถอะวะ มาด ได้น็อตใหม่เว้ย ยางใหม่อีก มาดไม่ธรรมดา พลขับหายไปไหนวะ ครับ กลับมาแรงเหมือนเดิมอีกแล้วครับพี่น้อง เจ้าสิบล้อซิ่ง <laughs> อือ อือดูอะน็อต อย่างเท่เลยอะ <laughs> ที่บ้านน็อตทำไมวะตา
นะ
นี่
เออ เปลี่ยนยางหมดทำไม
เออ
ตักเราทำไมติด
เท่าไหร่ทั้งหมดนี่ อันนี้อะไรในตินอะ โอเค
เออ
หน้าปมแต่หน้าปม
เปลี่ยนกล่องทำไมตรงมอน
อ๋ออันนู้นจ้า
จากกล่องจาก
อันนู้นก็ด้วย วิโคย
เปีย ยางเบียเฮ้ยเบียก็ เปลี่ยนทำไม
เจ้าเวลาไปยังเรียงรถเรียงจุดตึง
ไอ้ย่อ
ฮะ
ยกกล่องทำไมมาดักอามุกปากปลามันปลา
อ๋อ
ปลามุ้ย
หามวยเลยนู่นยางเก่าครับ ใครสนใจก็
อันนี้ พอดีวัดบันไดของเราพอดี
อ๋อนี่นะ หกโลนะ
เกี่ยวตอนนี้หนู
โอ้ตาตาจะไปใส่หกโลอีกแล้ว <laughs> นู่นแต่เครื่องปั่น
ถามอ่านไหม
ตาจะใส่เครื่องปั่นบ่
ฮะ
ตาดะเครื่องปั่น
จ้ะ
เอาไปใส่เครื่องปั่น
แต่คือปัน
นู่นนู่นไอ้บุญเซนนู่น
มันจะเรือมันจะเรือสอง
อ๋อ โอ้ มีอยู่ หกเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเส้นโดย ถอดจากคันนี้
ตรงนี้
มา
ตรงนี้
ไม่ได้ตะกี้
เริ่มจะด้วย
เตือนรุยเต้ โนวางกรอยติด คันนี้ก็จะจอด
ตาเดตาเดอ่อนกี่เกียงมาตาตีแน่นี่
ไม่ได้ตะกี้เพราะถ้า
นี่นี่ตัวปีน้อยต่อมาปี
เออ เจ๊บอกมันเมียนการน้องอ้อยที่เธอซีนั่นไหนวะหนู
เป็นการบันเทิงการบอกเธอเดี๋ยวนี้เธอวัน
ก็แจ้งแจ้งยี่สิบนี่เหรอ ขันมาแจ้งยี่สิบเอ็ด
ยังไง ยังไงเกินเนี่ย
อืม
บอกปีนี้อยู่เทพบอกนักเองเนาะเธอนักเองคันนี้
อ๋อ อันนี้รอรอออกงานได้เลย อ๋อนี่ยางอันนู้น
หน้าคันนี้
ไม่ครับ ตุ้ยมาข้างบ่
ฮะ
อ๋อคือมูได้ยางนู้นบ่ ได้ยางคันเวีย อันนี้ยางอ่าคันเวียเลยไหมเนี่ยนะหกโลเลยเนาะ
ยางหกล้อ
เออหกคันเวียเลยเนาะ โอ้แต่ได้ยางนู้นคือจะเต้าหน่อยนะ นี่ยางนี่สเบิร์มเลย
ไม่ได้ยางหกล้อเลย
อืมก็เผาเผาก็เผาหกโลเลยเนาะ
เอาหกล้อเปลี่ยนทำไมนี่
เออ เธอเนี่ยเธอจบเลยเนาะ
เปลี่ยนทำไมมา
อืมโอ้ยจบไปเลย
จอบ
นู่นแต่ได้ยางนู่นคือจะเต้านู่น
เราเลยยางแบบ
มันไม่ใช่ยางมันอะ เนี่ยต้องใส่ยางเนี่ยถึงจะถูกเนาะ
หนักด้วย
อืม
แต่ยางไม่ดีมันก็ไปใช้ยางเดียว
เออ ในเวียเวียเบตัวเบโมเนาะ
อืม
เวียกลับเวลาจะเลี้ยวจะถอยก็ยากหน่อยอันนี้อันนี้เราให้อยากขมุก ข้างหน้านี่ก็อาจจะได้เปลี่ยนใหม่เหมือนกันเนาะไม่ใช่เนาะ
นั่นก็เปลี่ยนใหม่นะบอก
เนอะ
ไปยางใหม่หมดน่ะนี่
มีต้องด่านู้นบ่ด่า
ยางใหม่ยางใส่ข้างหน้าใหม่
มีต้องด่า เอ้ยปันเนี่ยเนาะเห็นน่ะ
อืม
รู้ว่า <laughs> รองบก่อนนี่ <laughs> เห็นน่ะติดปีเส้น เตนู้นด่ายังอ่ะนู้นนะอ่ะสิบสองโลนู้นนะขมุกเนาะ เมียนห้องเลยเมียนเลยเนาะ
มันดีวันนี้ก็มันดีอยู่
รู้ว่าต้องเปลี่ยนเพลาใหม่ ต้องเปลี่ยนเพลาใหม่ไหม เสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปขึ้นดูเดี๋ยวพาไปพาไปดูข้างบน เอ่อ จะสะอาดไหมข้างบนเจ้าของรถเอ่อเนี่ยนะอาบอมคนขับ คนละขับ โอ้ มีแต่ดินเหรอวันนี้ เออ ไม่ได้พามาดูสักทีครับน้องโอ้ โอ้ดูสายไฟ ทำไมระเกะระกะอย่างที่นี่เหรอ <laughs> แต่ อาบอมมันมันไม่ยอมเก็บสายให้เรียบร้อย
ครับ วาง
นี่นะ
เออยังไม่สายมั้ง
ไอ้พี่ตัวหนานี่มันไม่ยอมเก็บสาย อ่ะทีนี้
จ้างเขามาทำสามที
พา พามาดูข้างบนครับ บนบนนี้ไม่มีอะไรหรอกนี่
ไปไม่รู้แบบ
เป็นห้องเอ่อนักดนตรี นู่นสิบสองล้อจอดอยู่ฝั่งนู่นครับ จอดไอ้แมงสองคันเลยครับไม่มีงาน ออกพรรษาเนี่ยก็อาจจะออกไปงานต่อครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ